สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการหาพื้นที่รูปใบไม้นะคะ ลักษณะพื้นที่รูปใบไม้ก็จะเป็นดังรูปแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยม นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็มีวงกลมคล้ายๆวงรีอยู่ตรงกลางอะค่ะเนาะวิธีการหานะคะก็ไม่ยากเลยนะ สูตรก็ไม่ยากนะคะจำง่ายเนาะสูตรการหาพื้นที่รูปใบไม้นะคะจำไว้ให้ขึ้นใจก็คือ4ส่วน7นะคะ คูณด้าน ยกกำลังสองนะพอเรารู้สูตรปุ๊บเราก็เอามาแทนค่าได้เลยค่ะ4ส่วน7เราก็ใส่ไปเลย4ส่วน7คูณด้าน ด้านมีค่าเท่าไหร่คะด้านคือ7ใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะมีด้านเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมก็คือคูณ7แล้วก็ยกกำลังสองนะคะ7ยกกำลังสองก็คือ7คูณกับ7ถูกไหม7คูณกับ7นะคะแบบนี้เราก็สามารถใช้วิธีการตัดทอนก็ได้นะคะหรือถ้าใครไม่รู้ก็ใช้วิธีเอา7ยกกำลังสองมาก่อนเป็น49แล้วค่อยเอามาคูณ4แล้วตัดกับ7ก็ได้นะคะแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดให้เลยนะมันจะได้เร็วเนาะ7 1 7 7 1 7ก็จะเหลือ4คูณกับ7นะคะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28แค่นี้ค่ะพื้นที่ก็คือ28นะคะตารางเซนหรือว่าตารางเมตรก็ขึ้นอยู่กับว่า ด้านที่เขาให้มาเนี่ยหน่วยเป็นเซนหรือว่าเป็นเมตรนั่นเองนะเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคราวนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งข้อเนาะข้อนี้นะคะก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีใบไม้4ใบนะคะเราจะหาอย่างไรก็เหมือนเดิมนะคะเราก็ใช้สูตรเดิมเลยก็คือ4ส่วน7คูณด้านกำลังสองแต่คนนี้เราก็ให้หาทีละใบอะค่ะเราก็จะหาแค่ใบนี้ใบเดียวพอเราได้คำตอบเสร็จปุ๊บใบไม้ของแต่ละใบมันเท่ากันใช่ไหมคะเราก็นำมาคูณ4อ่ะเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น4คูณอ่ะก็เป็น4หาร7คูณด้วยเท่าไหร่คะคูณด้วย14ใช่ไหม14ถูกไหมคะไม่ถูกนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราหาแค่ใบเดียวเนาะครึ่งของ14คือเท่าไหร่คะคือ7ครึ่งของ14ก็คือ7เนาะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น7เหมือนกันนะคะก็จะเป็น4หาร7นะคะคูณกับ7ยกกำลังสองเหมือนเมื่อกี้เลยนะคำตอบออกมาก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ28คราวนี้ เราก็นำ28เนี่ยมาคูณ4นะคะ28คูณ4เป็นเท่าไหร่28คูณ4ก็จะเป็น112ใช่ไหมนะคะลองไปคูณกันดูเนาะโอเคค่ะเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมจำแค่4หาร7คูณด้านกำลังสองนะคะจำสูตรนี้ไว้ให้ดีๆนะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย